สวัสดีชาวราศีเมษทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีเมษตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ากรกฎาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีเมษจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วนะครับ ก็แอดมาได้เลยนะครับก็เริ่มดวงความรักของชาวราศีเมษในเดือนกรกฎาคมกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Five of Cups นะครับหรือไพ่ห้าถ้วยเข้ามาเช่นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังเหมือนกับเป็นหนึ่งกับนางเงือกเลยอ่ะเขาเหมือนกับให้ความรักใครสักคนหนึ่งไปจนหมดตัวหมดใจเลยเห็นไหมครับก็เหมือนกับใบหน้าเขาเนี่ยเหมือนกับมันล้มเหลวกับสิ่งที่มันเสียใจไปสูญเสียไปหรือร้องไห้ไปอ่ะแต่เห็นไหมครับว่าถ้วยอีกสองใบเนี่ยมันยังว่างอยู่ ก็เลยทำนายว่าชาวราศีเมษในช่วงนี้ ใครหลายคนจะเหมือนกับผิดหวังกับความรักที่ทุ่มเทไปเสียใจกับความรักที่มันผ่านมานะครับเพราะอาจจะเชื่อมั่นในความรักแท้เหมือนกับนางเงือกเวลารักใครเนี่ยก็มักจะรักแบบรักเดียวใจเดียวหรืออาจจะเหมือนกับรักคู่ของเรามากเลยมองเขาเป็นเจ้าชายมองเขาเป็นรักแท้เชื่อมั่นในความไว้ใจเชื่อมั่นในความรักของเขาเอาแหละแต่เขากลับทำร้ายเราจนไม่เหลือสิ่งดีๆให้เราเห็นเลยอ่ะเช่นไพ่ห้าถ้วยไปนี่หมายความว่าเหมือนกับคุณเฝ้าทำดีแต่กลับได้ความเจ็บปวดเฝ้าทำดีแต่กลับได้ร้ายแล้วเหมือนกับคุณหลายๆคนเนี่ยชาวราศีเมษจะบอกคนที่คุณรักว่าเห็นน้ำตาไหมเห็นสายน้ำที่มันพัดหรือเปล่ามันคือคำตอบอะความเจ็บปวดเสียใจมันคือคำตอบหรือน้ำตาคือคำตอบนั่นเองฉันไพ่ใบนี้ใบนี้นะครับห้าถ้วยหรือ Five of Cups ใบนี้ขอตอบเลยว่าชาวราศีเมษในช่วงนี้คุณอาจจะเหมือนกับคนที่ผิดหวังที่มันผ่านมาหรือจะช่วงต้นปีก็ได้นะหรือกับปีสองปีที่ผ่านๆมาเนี่ยชาวราศีเมษจะมีปัญหาเรื่องความรักความรู้สึกที่ผิดหวังเสียใจกับสิ่งต่างๆนะครับกับความล้มเหลวที่น้ำตาแห่งความเสียใจเหมือนกับแม่น้ำทะเลเลยอะนะครับหรือถูกหวังกับความรักเสียใจที่รักใครมากๆเชื่อใจเขาทุ่มเทให้ทุกอย่างแต่เขากลับทำให้เราเจ็บปวดเสียใจแต่เขากลับทำให้เราผิดหวังอะนะครับหรืออาจจะเหมือนกับทำดีเท่าไหร่มันก็ไม่พออะแต่เห็นไหมครับว่าห้าถ้วยใบนี้จะมีถ้วยสองใบตั้งอยู่ก็เลยทำนายชาวราศีเมษในช่วงนี้ว่าถ้วยที่มันตั้งอยู่เนี่ยมันคือสิ่งที่คุณยังหลงเหลืออยู่มันคือน้ำตาแห่งนางเงือกมันคือความรักแห่งความเยาว์วัยอ่ะมันทำให้ไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะขึ้นมาว่าคุณทำดีมาเยอะคุณทำสิ่งที่ผ่านมาเยอะวันนี้นะครับปีนี้มันอาจจะมีปัญหาเข้ามาหรือปีที่แล้วอาจจะมีปัญหาเข้ามาหรือที่ผ่านมาเนี่ยจะมีความผิดหวังล้มเหลวเสียใจก็ตามแต่เพราะสิ่งที่คุณทำดีหรือความรู้สึกที่เสียใจน้ำตาแห่งนางเงือกหรือรักแท้ที่คุณให้ใครสักคนหนึ่งไปนั่นแหละมันมีไพ่ใบนี้ขึ้นมาครับ The Star เข้ามา มันคือการเริ่มต้นฟื้นฟูนะครับรักษาก็เลยมาแบบนี้ว่าสิ่งที่คุณเสียใจหรือเจ็บปวดที่คุณทุ่มเทลงไปเนี่ยมันเป็นน้ำตาแห่งความเสียใจเหมือนกับแม่น้ำแม่ทะเลเห็นไหมครับร้องไห้จนเหมือนกับไม่เหลือน้ำตาแล้วก็มีแต่ The Star ใบนี้มันเหมือนกับดวงดาวหลายๆดวงที่กำลังเข้ามาหาคุณเนี่ยเหมือนกับคุณเริ่มเฉิดฉายคุณเริ่มเหมือนกับมีพลังงานบางอย่างที่ดีขึ้นแล้ว ก็เลยทำนายว่าไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะชัดเจนของความรักที่ใครก็ตามเลิกราคนรักไปไม่เกินห้าเดือนนะครับถึงหกเดือนเนี่ยทำนายแบบนี้เลยว่าอาจจะมีการกลับมาแบบ The Star กลับมาหลงเสน่ห์กลับมารู้คุณค่ากลับมารู้ด้วยว่านี่คือ The Star นะนี่คือดวงดาวของเขานะนี่คือความทุ่มเทความรักเห็นน้ำตาไหมครับเห็นความเจ็บปวดเสียใจที่คุณทุ่มเทเขาไหมครับเห็นความรู้สึกความรักที่คุณให้เขาไหมครับนั่นแหละมันคือคำตอบใช่ค่ะหลายคนคงอยากจะบอกคนคุณรักว่าที่เราเจ็บปวดเสียใจหรือว่าที่ผ่านๆมาที่เรารักเขามากแค่ไหนเนี่ยลองดูน้ำตาดูสิลองดูเห็นความเจ็บปวดเสียใจดูสิเห็นน้ำตาฉันไหมมันคือคำตอบนั่นเองฉัน The Star ที่หมายความว่าชาวราศีเมษหลายท่านเนี่ยคนรักที่เลิกราไปจะมีการกลับมาเดือนกรกฎาคมนะครับเดือนกรกฎาคมนี้จะมีการกลับมาเหมือนกับชื่อเสียงกลับมาเพราะเหมือนกับ The Star กลับมาเห็นคุณค่ากลับมาเห็นสิ่งที่คุณทุ่มเทสิ่งที่คุณเสียใจเนี่ยตอนนี้ส่งผลต่อจิตใจเขาแล้วนะตอนนี้เหมือนกับดวงชะตาเนี่ยค่อนข้างจะเปิดนะครับในส่วนของชาวราศีเมษในช่วงนี้ใครหลายคนจะมีความหวังใหม่โอกาสใหม่ๆเดี๋ยวดวงชะตาเริ่มมีเสน่ห์มีชื่อเสียงหน้าตาดีขึ้นสวยขึ้นหรือช่วงนี้ความรักของคุณอาจจะเหมือนกับไปโฟกัสเรื่องการที่ The Star การเริ่มต้นชีวิตใหม่การเริ่มต้นเกิดใหม่เช่นการสร้างบ้านสร้างเรือนการซื้อรถการมีชื่อเสียงมากขึ้นการมีเงินทองหรือดูแลตัวเองหรือรักตัวเองมากขึ้นและออกมาดีเลยนะผลออกมาดีด้วยก็เลยค่อนข้างจะเด่นเรื่องของการที่หน้าตาดีขึ้นมีเสน่ห์มากขึ้นนะครับเพราะผิดหวังเสียใจเพราะคำการทำดีมาโดยตลอดแต่อาจจะเหมือนกับเสียใจไปแล้วร้องไห้ไปแล้วเสียความรู้สึกไปแล้วกลับกลายเป็นว่าสิ่งที่เคยทุ่มเทลงไปเนี่ยมันย้อนกลับมา พอไพ่ใบนี้ขึ้นมาคือไพ่ของ The Star แล้วไพ่ของ Wheel of Fortune หรือ Wheel of the Year เข้ามาเห็นไหมครับคือกงล้อแห่งความหมุนเวียนนะครับมันเหมือนกับสิ่งที่เคยจากไปสิ่งเคยทำร้ายถูกดาบทำร้ายทิ่มแทงเนี่ยมันมีหนึ่งเหรียญหนึ่งถ้วยแล้วก็หนึ่งไม้เท้าอะความรักมันยังคงอยู่ความสุขมันยังคงอยู่สิ่งดีที่เคยมีให้กับกันมันยังคงอยู่และความรักที่มันยิ่งใหญ่เนี่ยมันคือไพ่หนึ่งถ้วยอะที่เราเคยใช้เวลาร่วมกันมาที่เราเคยมีความสุขร่วมกันมาที่เราเคยบอกว่ารักกันเนี่ยมันยังคงอยู่นั่นเองฉะนั้นไพ่ Wheel of the Year หรือ Wheel of Fortune หมายความว่าใครก็ตามนะครับขึ้นมาสามใบเนี้ยทั้งหมดทั้งมวลทำนายว่าชาวราศีเมษท่านเนี่ยคนรักที่เลิกลาไปหรือคนเก่าเนี่ยนะครับเขาอยากจะกลับมาแก้ไขเขาอยากจะกลับมาขอโอกาสนะครับอยากจะกลับมาขอคืนในวันที่คุณเนี่ย The Star วันที่คุณเจ็บปวดเสียใจวันที่คุณผิดหวังวันที่คุณอาจจะเหมือนกับคนคนนึงที่เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับเริ่มร้องไห้เสียใจไปแล้วจนกลายเป็นเหมือนกับเห็นคุณค่าตัวเองหรือว่าเขาเห็นคุณเสียใจเห็นคุณเจ็บปวดเห็นคุณร้องไห้เห็นน้ำตาคือคำตอบเนี่ยเขาก็อยากจะกลับมาเพราะ Wheel of Fortune หรือ Wheel of the Year ครับกลับมาเพราะวันเวลาที่เคยผ่านมาด้วยกันกลับมาเพราะสิ่งต่างๆที่เคยใช้ร่วมกันกลับมาเพราะ Wheel of Fortune คือการที่เหมือนกับเริ่มจุดเวลาคือคำตอบด้วยนะเพราะเวลาเนี่ยแหละมันคือไพ่ Wheel of Fortune น่ะมันคือทำให้เขารู้เลยว่าการที่เขาจะไปจากคุณหรือเลิกตาคุณไปเนี่ยเขาเองนะครับมีไพ่ใบนี้ขึ้นมาครับ Knight of Wands หรืออัศวินถือไม้เท้าเข้ามาเขาถือไม้เท้ากลับมาหมายความว่าเขาเจอปัญหามาครับก็เลยทำนายว่าชาวราศีเมษนะครับคนรักของคุณช่วงนี้อาจจะทำอะไรไปด้วยอารมณ์เลิกลากับคุณไปด้วยการนอกใจเพราะมีไพ่สามดาบเข้ามาเห็นไหมครับขอดูไพ่ของเขาเลิกคู่กันเลยนะไพ่สามดาบจะเห็นภาพของคนรักของชาวราศีเมษที่ผ่านเรื่องราวกันมาเหน็ดเหนื่อยมาก็จริงแต่เขาจะมองว่าคุณเป็นปัญหาเพราะผ่านอะไรกันมาเยอะเพราะรักกันมาตั้งมากมายมาก่อนไม่ได้ช่วยอะไรเลยอะแต่พอเราเหมือนกับเขาไปเลือกคนอื่นเขาเองก็เปียกฝนกลับมานะเขาเองก็เหน็ดเหนื่อยหรือเจ็บปวดหรือถือไม้เท้ากลับมานะก็เลยทำให้ว่าจะมีการทะเลาะกันเรื่องอารมณ์แต่ต้องใจเย็นๆนะเพราะอาจจะทำร้ายจิตใจกันไปหรือทำให้เลิกลากันไปหรือเจ็บปวดหนักมากเลยแหละหรือทำร้ายจิตใจกันอย่างยาวนานหรือจะมีเรื่องของไพ่สามดาบการทำร้ายจิตใจและการนอกใจสามเศร้า รักสามเศร้านะครับแต่พอเขาไปเลือกคนอื่น ผมขอทำนายแบบนี้ครับคนรักของชาวราศีเมษกลับมาพบเวรกรรมตามทันเพราะ Wheel of the Year เข้ามาแล้วก็ไพ่สามดาบด้วยกลับมาว่าเสียใจกลับมากลับมาเพราะเจอปัญหากลับมาเพราะว่าพอไม่มีชาวราศีเมษแล้วเนี่ยเขารู้แล้วครับว่าเขาใช้อารมณ์กับคุณเขารู้แล้วครับว่าเขาทำอะไรไปเนี่ยโดยที่ไม่ได้คิดดีๆอ่ะฉันอัศวินถือไม้เท้าขอตอบแบบนี้ว่าเขากลับมาด้วยความเจ็บปวดเสียใจเขากลับมาด้วยความรู้สึกเหนื่อยล้าคุณสงสารเขาหน่อยได้หรือเปล่าคุณยังจะกลับไปแก้ไขให้โอกาสเขาได้หรือเปล่าเพราะ The Star กับไพ่ห้าถ้วยใบนี้ค่อนข้างจะชัดเจนว่าชาวราศีเมษในช่วงนี้เหมือนกับคุณอาจจะเหมือนกับคนคนหนึ่งที่รู้ตัวแล้วว่าเอ้ยเราเรารักเขาไปแล้วทุ่มเทไปแล้วให้ไปหมดทั้งหัวใจแล้วอะรักได้ครั้งละคนเชื่อใจได้คนละครั้งอะไรอย่างเงี้ยเลยนะก็เลยเหมือนกับ The Star กับไพ่ห้าถ้วยหมายความว่าคุณอาจจะเปิดโอกาสเรื่องความรักครั้งใหม่ดวงชะตาคุณอาจจะไปมีชื่อเสียงมีเงินทองมีความสุขได้ตัวคุณเองหรืออาจจะเหมือนกับอยู่ได้แล้วอะเพราะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์มีคนเข้ามารักคุณแบบไพ่ห้าถ้วยหมายความว่าไม่ต้องกลับไปเจอความล้มเหลวไม่ต้องกลับไปเจอถ้วยใบเก่าที่แก้วที่มันร้าวอะไม่นานก็คงจะแตกหรือเหมือนกับไพ่ห้าถ้วยหมายความว่าแก้วมันแตกไปแล้วอะทำยังไงมันก็ไม่ต่อมันก็ไม่เหมือนเดิมหรอกนะครับชั้นห้าถ้วยใบนี้หมายความว่าคุณกลับไปได้ไหมเขารู้สึกผิดรู้สึกเสียใจคนเก่ากำลังจะกลับมาแก้ไขอยากจะกลับมาขอคืนดีกับคุณนะครับอยากจะกลับมาทำให้คุณเนี่ย หลงรักกลับมาทำให้คุณรู้สึกแบบให้โอกาสเขาฟื้นฟูการรักษากันมาเสียดายคุณทีหลังเลยนะแต่ดวงชะตาของชาวราศีเมษจะเป็น Wheel of the Year เข้ามา เก้าดาบใครหลายคนไม่เจ็บอย่างฉันก็คงไม่เข้าใจอ่ะพอไพ่เก้าดาบหรือ Knight of Swords ไปเห็นภาพผู้หญิงคนหนึ่งนอนร้องไห้นอนเสียใจนอนคิดถึงเอามือจับหน้าผากแล้วเหมือนกับถามว่ารักแค่ไหนอ่ะนับน้ำตาแห่งความเสียใจนับความเจ็บปวดนับนับความร้องไห้หรือเรื่องราวต่างๆเนี่ยก็รู้ว่ารักเขามากที่สุดหัวใจนั่นเองฉันไพ่เก้าดาบเหมือนกับว่าคุณเนี่ยร้องไห้จนหมดน้ำตาร้องไห้จนเกินเก้าเดือนร้องไห้จนผ่านเวรกรรมร้องไห้จนผ่านหนึ่งปีสองปีไปแล้วแหละมันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับไพ่เก้าดาบเสียใจจนเหมือนกับทาราลืมเลือนน่ะเสียใจจนน้ำตาเนี่ยแหละมันกลายเป็นลบเลือนความทรงจำร้ายๆลบเลือนความเจ็บปวดเสียใจจนดินชาด้านชาหรือความรู้สึกที่เจ็บไปแล้วเสียใจไปแล้วไม่อยากจะกลับไปเจ็บปวดเสียใจร้องไห้อยู่ตรงนี้อีกแล้วอะคือการหลุดพ้นจากเวรกรรมนั่นเอง ก็เลยนะชาวราศีเมษถ้าเกิดใครเลิกราคนแล้วไปเกินเก้าเดือนหรือหนึ่งปีหรือว่าสองปีไปแล้วเนี่ยคุณอาจจะหลุดพ้นจากเวรกรรมนะครับไม่กลับไปแล้วแต่คนรักของคุณก็อยากจะกลับมาแก้ไขเพราะเขาอาจจะเจ็บปวดเสียใจกลับมาเปียกปอนกลับมาเหน็ดเหนื่อยกลับมาเพราะเขารู้ว่าเวลาเขาไม่มีคุณแล้วเนี่ยเขาเองก็เจ็บนะเขาเองก็เป็น Knight of Wands นะทำอะไรไปด้วยอารมณ์เขาเองก็เหมือนกับร้อนรนน่ะไม่มีใครรักเขาหรือทนกับนิสัยเขาได้เท่ากับชาวราศีเมษนั่นเองแต่คนคนนี้ทำนายแบบนี้ก็ชาวราศีเมษจะคบคนธาตุไฟเนาะหรือว่าธาตุลม หรือพลังงานของธาตุดินด้วยนะซึ่งเป็นคนที่ค่อนข้างจะทำอะไรตามใจตัวเองหรือทำตามอารมณ์ตัวเองอะแหละแรกๆเนี่ย ใหม่ๆก็รักพอ Knight of Wands ขึ้นมาครับใหม่ๆก็ดีเขาเคยทำทุกอย่างเพื่อเราอะเขาเคยทำทุกอย่างที่บอกว่าเออจะสร้างอนาคตด้วยกันนะสร้างครอบครัวมีครอบครัวด้วยกันนะหรือใครหลายคนเป็นแบบนั้นเลยแรกๆเขาทำทุกอย่างเขาบอกว่าคุณดีอย่างนั้นดีอย่างนี้เขารักคุณทุกอย่างที่คุณเป็นเลยนะแต่ไพ่ใบต่อมาครับเก้าดาบซะงั้นน่ะอยู่ๆก็บอกว่าเราไม่ดีเหมือนใครๆอยู่ก็บอกว่าเหมือนกับอาจจะเหมือนกับลืมไปหรือเปล่าว่าเราเคยรักกันเธอลืมไปหรือเปล่าว่ารักฉันที่ตรงไหนนั่นเองฉันไพ่เก้าดาบเข้ามากับไพ่ห้าถ้วยครับอย่างที่ทำนายให้ใครเลิกลาคนรักไปไม่เกินห้าเดือนถึงหกเดือนเนี่ยอาจจะส่งคลิปนี้เพื่อจะให้ดวงชะตาเนี่ยขึ้น Wheel of Fortune เข้ามาครับให้เขาเข้าใจเวลาของมันให้เขาเข้าใจว่าเราเนี่ยเคยรักกันแค่ไหนนั่นเองเธอลืมไปหรือเปล่าว่าเราเคยรักกัน เธอลืมไปหรือเปล่าว่าเรารักกันมากแค่ไหน ฉันไพ่ใบต่อมานะครับขึ้นมาไพ่ห้าดาบนะครับหรือ Five of Swords เข้ามา คือการที่เหมือนกับตอนนี้คุณอาจจะเคยทำสิ่งดีให้ใครสักคนหนึ่งไปแต่คุณเจ็บปวดอะ แต่ห้าดาบบอกชาวราศีเมษว่า Five of Swords ครับผีเสื้อที่บินไปหาดาบมากๆเนี่ยสักวันหนึ่งมันก็จะไม่บินไปหาดาบแล้วมันก็จะบินไปหาสิ่งที่มันสวยงามอะผมเลยทำนายว่าชาวราศีเมษในช่วงนี้ถ้าเกิดใคร move on ได้หรือพ้นจากเวรกรรมได้เนี่ยก็ขอ confirm เลยว่าจะเจอสิ่งที่ดีไม่ต้องเจ็บปวดไม่ต้องเสียใจอีกต่อไปแล้วเพราะทนไม่ไหวแล้วนั่นเองนะครับหรือไพ่ห้าดาบหมายความว่าคนคนนี้คนรักของชาวราศีเมษเนี่ยอาจจะคิดว่าทำกับคุณได้นะครับจะมาก็มาจะไปก็ไปคิดว่าอยู่เหนือความสัมพันธ์น่ะอยากจะเอาชนะคุณอะไรเงี้ยนะคิดว่าทำร้ายเราแล้วจะทนได้อยู่แบบเนี้ยแต่ถ้าเกิดเราทนไม่ได้ล่ะ ถ้าเกิดเราเจ็บปวดถ้าเกิดเราวิ่งหาดาบบ่อยๆถ้าเกิดเขาทำร้ายเราอยู่บ่อยครั้งล่ะมันอาจจะไม่หลงเหลือแล้วนะมันอาจจะเหมือนกับความสวยงามความรักที่เราให้เขาไปเนี่ยมันอาจจะเจ็บปวดจนแบบ ต่อให้เราไม่อยากไปมันก็ไม่เหลือที่ให้เรายืนอ่ะมันก็การหลุดพ้นด้วยการที่ move on นั่นเองก็เลยมาชาวราศีเมษหลายท่านว่าถ้าเกิดใครหลุดพ้นจากเวรกรรมหรือ move on ไปได้เนี่ยก็ขอตอบเลยว่าจะไปเจอสิ่งดีๆเช่นความรักจากการที่มีชื่อเสียงมีเสน่ห์ช่วงนี้นะครับอาจจะมีเสน่ห์มากขึ้นมีโอกาสได้บ้านได้รถมีคนเข้ามารักมาอุปถัมภ์ดูแลเราหรือการฟื้นฟูตัวเองด้วยการที่เฮ้ยกลับมาดูตัวเองดูแลตัวเองแล้วหน้าตาดีขึ้นสวยขึ้นใครไม่เห็นคุณค่าเราแต่เราก็รู้สึกว่าเราทุ่มเทใครสักคนหนึ่งไปแล้วอะหมดหัวใจอะ สุดท้ายต้องกลับมาทุ่มเทเพื่อตัวเองจนกลายเป็นว่าตัวเองเนี่ยแหละเห็นคุณค่าตัวเราเองตัวเองเนี่ยแหละเริ่มรู้แล้วว่าเอ้ยเรามีคุณค่ามากกว่านั้นนะเรามีดวงดาวตั้งมากมายนะที่อยากจะดูแลที่อยากจะรักเราเรามีแสงสว่างตั้งมากมายในชีวิตนั่นเองครับแค่ทำนายชาวราศีเมษในช่วงนี้ ไพ่หกถ้วยเข้ามาหรือ Six of Cups จะมีโอกาสได้รับความรักดีๆเข้ามาจะมีโอกาสได้รับความสุขความเข้าใจการพบเจอรักแรกแรกพบหรือการพบเจอรักที่เหมือนกับเป็นเพื่อนกันกัลยาณมิตรที่ดีอุปถัมภ์เมตตา The Star เข้ามาเห็นไหมครับการ move on ที่เหมือนกับหลุดพ้นจากเวรกรรมไปเจอความรักที่ดีกว่าไม่ต้องเจ็บปวดเสียใจกับที่ผ่านมาที่เหมือนกับรักที่แบบเขาเรียกว่ารักเหมือนกับมันเหมือนกับ เขาเรียกว่าชื่นใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับในดอกไม้ในกลิ่นดอกไม้กลิ่นสายลมกลิ่นความสวยงามที่มีให้แก่กันนั่นเองซึ่งผมเลยทำนายว่าชาวราศีเมษในช่วงนี้คุณอาจจะรับความรักที่มีกลิ่นกลิ่นดอกไม้การพบรักแรกเจอรักแบบเพื่อนนะครับการในมิตรที่ดีอุปถัมภ์เมตตามีความสุขหัวใจตรงกันดอกไม้ที่หยิบยื่นให้แก่กันนั่นเองกลิ่นดอกไม้ที่มันสวยงามแล้วก็หอมนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดใครนะครับเลิกลาคนรักไปอย่างที่บอกไปว่าไม่เกินห้าเดือนไม่เกินหกเดือนเนี่ยหกถ้วยค่อนข้างจะชัดเจนว่าคนที่เขาทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจในวันนั้นเนี่ย เวรกรรมตามทันไม่พอครับแต่เขาเจ็บปวดเสียใจกลับมาคุณหยิบยื่นความรักให้เขาหน่อยได้หรือเปล่าคุณสงสารเขาหน่อยได้ไหมคุณกลับไปรักเขาเหมือนกับที่เขาเคยรักกันได้หรือเปล่า ฉันหกถ้วยแนะนำว่าถ้าเกิดใครเลิกราคนรักไปไม่เกิน ห้าถึงหก เดือนเนี่ยอาจจะต้องรอเขาก่อนอาจจะต้องลองดูว่าเฮ้ย หกถ้วยอะนะครับลองให้โอกาสเขาเป็นครั้งสุดท้ายหรือหยิบยื่นสิ่งดีให้เขาเป็นครั้งสุดท้ายหรือส่งคลิปนี้ไปหาเขาเป็นครั้งสุดท้ายก็ได้นะว่า จำได้หรือเปล่าว่าเราเคยผ่านอะไรกันมาตั้งเยอะเราอาจจะมีลูกด้วยกันหรือรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กคบกันมาตั้งหลายปีกว่าจะคบกันเนี่ยรักกันมาตั้งมากมายนะจำดอกไม้ที่รักให้กันได้หรือเปล่าจำดอกไม้ที่สวยงามที่เราเคยหยิบยื่นให้กันได้หรือเปล่ายังเป็นดอกไม้ของเธออยู่หรือเปล่านั่นเองนะครับใครหลายคนจะผิดหวังเสียใจที่เหมือนกับไพ่ห้าถ้วยเก้าดาบไหนว่าจะไม่ทิ้งกันไหนว่ารักกันไหนว่าจะไม่หลอกกันนั่นเองนะครับฉันไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่าสามไม้เท้าครับค่อนข้างจะมีพลังงานของคนคนหนึ่งที่กำลังคิดถึงหรือรอคุณนะ ก็เลยนะว่าคนคนนี้เขาจะเป็นคนที่ทำอะไรไปด้วยอารมณ์แต่สุดท้ายก็จะมานั่งคิดถึงคุณมานั่งรอคอยคุณน่ะเหมือนกับเขาเองก็ยังนึกถึงยังรอคอยคุณให้คุณแบบทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะครับชาวราศีเมษฉะนั้นคนคนนี้เขาจะเหมือนกับนิ่งทำเป็นไม่เป็นอะไรทำเป็นไม่สนใจคุณเพราะมีมีทางของเขามีอยู่ของเขามีที่อยู่มีคนใหม่แต่ไพ่ใบนี้บอกว่าเขาเองก็ยังคิดถึงคุณนะเขาเองก็ยังนึกถึงคุณเขาเองไม่มีวันที่จะลืมคุณได้หรอกต่อให้ผ่านไปนานแค่ไหนก็ตามเพราะไพ่สามไม้เท้าหมายความว่ามันคือสิ่งที่มันสวยงามต่อให้เขาจะไปเลือกใครก็ตามแต่ถ้าเกิดเลือกคนสุดท้ายของหัวใจเลือกคนสุดท้ายที่รักเขามากที่สุดหรือคนรักที่ดีกับเขามากที่สุดเนี่ย คุณคือคนสุดท้ายของเขาคุณคือคนรักที่มั่นคงที่จริงจังและรักเขามากที่สุดหรือสิ่งที่มันยิ่งใหญ่มากที่สุดสวยงามที่สุดก็คือคุณนั่นเองถ้าเกิดเขามองว่าเราเป็นสิ่งที่สวยงามยังเป็นดอกไม้ของเขาอยู่หรือเปล่าเนี่ยเขาจะกลับมาเลือกคุณเขาจะกลับมารักคุณตามกลิ่นดอกไม้นั่นเองนะครับเช่นใครหลายคนมีไพ่ใบต่อมา Five of Wands นะครับอาจจะมีพลังงานของการที่ถกเถียงกันไม่เข้าใจกันหรือการพูดคุยกันที่เหมือนกับการใช้อารมณ์อย่างหนักมากเลยซึ่งเหมือนกับพยายามเคยรักกันมาก่อนนั่นแหละแต่อยู่อาจจะมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่มันขัดกันไปเช่นมีคนอื่นเข้ามาแทรกกลางก็มีหรือการพูดคุยกันที่มันไม่เข้าใจกันอยู่บ่อยครั้งและพอเรารักกันมากๆเนี่ยมันจะเหมือนกับลืมไปแล้วว่าเราเคยรักกันนะลืมไปหรือเปล่าว่ารักฉันเพราะอะไรลืมไปหรือเปล่าว่าเคยรักกันแค่ไหนนั่นเองฉันห้ามไม่ท้าหมายความว่าอยากให้คุณเนี่ยเลิกลากันไปไม่เกิน ห้าหก เดือนเนี่ยต่อสู้เพื่อกันและกันอีกครั้งหนึ่งหรือถ้าเกิดรู้สึกเหมือนกับยังรักยังรอใครใครสักคนหนึ่งอยู่หรือยังไม่หลุดพ้นจากตรงนี้หรืออยากจะทำอะไรเพื่อคนที่เรารักนะครับสำหรับชาวราศีเมษในเดือนกรกฎาคมเนี่ยส่งคลิปนี้ไปบอกเขาว่าห้าไม้เท้าหกถ้วยกลับคืนมาเหมือนกับหกถ้วยอะนะครับยังเป็นดอกไม้ของเธออยู่หรือเปล่านั่นเอง เช่นไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาคือไพ่ของ Eight of Pentacles นะครับหรือไพ่หนึ่งเหรียญเข้ามาครับทำนายว่าชาวราศีเมษในช่วงนี้อาจจะมีพลังงานดีๆเช่นโชคลาภการงานการเงินชีวิตที่ดีค่อนข้างจะมีชื่อเสียงหรือว่ามีคนรักอุปถัมภ์มีสิ่งดีเข้ามาในชีวิตและความสุขกำลังจะเข้ามาแล้วและตอนนี้คนรักของคุณที่เลิกลาไปเนี่ยก็อยากจะกลับมาเห็นคุณค่าอยากจะกลับมาขอคืนดีอยากจะกลับมารักคุณเพราะคุณเนี่ย ดูแลเขาอาจจะเป็นสายเปย์ด้วยนะชาวราศีเมษเนี่ยอาจจะเป็นการดูแลแบบไม่ใช่เปย์ทางการเงินอย่างเดียวนะแต่เป็นการเปย์ทางด้านจิตใจด้วยเช่นถามเขากินข้าวหรือยังคอยหาคอยทำทุกอย่างวิธีทางให้เขาหมดเลยอ่ะการดูแลใส่ใจการ take care การให้ความรักที่ความจริงใจมันคือสิ่งที่มีค่ามากที่สุดและสุดท้ายครับคุณให้หัวใจเขาไปแล้วนั่นคือความรักที่มันยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับชาวราศีเมษเลยนะก็เลยนะว่าสิ่งเหล่านี้ ความงดงามเนี่ยมันกลับมาหาคุณก็เลยตอบแบบนี้กันว่าคนรักที่เลิกลาไปเนี่ยก็จะมีการกลับมาขอคุณดีขอความช่วยเหลือขอยืมเงินนะครับกลับมาผลประโยชน์กลับมาขอความอยากจะกลับได้ความรักของคุณคืนนั่นแหละเอาง่ายๆเลยคุณสงสารเขาหน่อยได้ไหมคุณกลับไปช่วยเขาได้หรือเปล่าคุณกลับไปให้โอกาสเขาอีกครั้งได้หรือเปล่าก็แนะนำแบบนี้ว่าถ้าเกิดไม่เกินสามเดือนหกเดือนเนี่ยห้าเดือนเนี่ยก็แนะนำว่าโอเคอาจจะรออีกครั้งหนึ่งมาสุดท้ายนะกันนะครับเพราะคุณทำดีที่สุดแล้วนะหรือจะไม่ให้ก็ได้แล้วแต่คุณนะครับแต่ไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะชัดเจนว่าใครเลิกลาคนรักไปหรือหลุดพ้นจากเวรกรรมนี้ไปแล้วเนี่ยเกินเก้าเดือนเกินหนึ่งปีหรือเกินสองปีไปแล้วเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนว่านี่คือการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่มีคนเข้ามาให้เลือกมากมายมีกัลยาณมิตรที่ดีมีโอกาสพบเจอรักแรกพบนะครับและไพ่หนึ่งเหรียญกับหกถ้วยก็มาบอกว่านี่คือรักครั้งแรกนี่คือรักที่จะต้องกลับมาหากันก็เลยตอบแบบนี้ว่าอาจจะเป็นคนรักเก่าในอดีตชาติที่เลิกลาไปแล้วกลับมาคืนดีกลับมารักกันก็ได้นะหรือคนรักที่เลิกลากันไปแล้วเนี่ยสุดท้ายกลับมาเพราะเราคู่กันเพราะเราเป็นรักแรกพบนะครับเพราะนั่นคือรักครั้งแรกของกันและกันนั่นเองนะครับ ไพ่ใบต่อมานะครับ มาดูไพ่ของคนรักของชาวราศีเมษกันดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับไพ่ The Temperance เข้ามาใบแรกนะครับเหมือนคนนี้เขาเองก็อาจจะเหมือนกับไม่อยากจะสูญเสียคุณไปนะเพราะ The Temperance เข้ามาเห็นไหมครับเหมือนเขาเองก็พนมมือแหละเขาเองอาจจะเหมือนกับขอความเห็นใจขอความช่วยเหลือ หรือยังมีการกลับมาติดต่อพูดคุยกับคุณเพราะยังรู้สึกว่าเอาแน่เอานอนไม่ได้ว่าไปไม่รอดหรืออะไรเงี้ยนะ The Temperance หมายความว่าเขาเองก็รู้สึกเหมือนกับใจนึงเขายังมีคุณอยู่ก็เลยตอบแบบนี้เขายังคงรู้สึกถึงความรักความทุ่มเทให้มีต่อกันและ Magician เข้ามาด้วยมันค่อนข้างจะชัดเจนเรื่องของความต้องการคุณครับไม่เหงาไม่มาใช่ไหมอาจจะเป็นคนที่เคยทำร้ายคุณแต่เขารู้ครับว่ามันยังเหมือนกับหัวใจของคุณกับเขาเนี่ยมันยังผูกกันอ่ะมันยังมีคุณค่าต่อกันและกันนั่นแหละก็เลยตอบว่าเขาอยากจะกลับมาหาคุณอาจจะเป็นการขอความช่วยเหลือนะครับอยากจะขอความช่วยเหลือจากคุณเจ็บปวดเสียใจกลับมาต้องการคุณเพราะถูกทำร้ายมาแต่ตอนทำร้ายคุณหรือทำอะไรคุณไปเนี่ยอาจจะไม่ได้คิดอาจจะคิดว่าทำอะไรกับเราก็ได้แต่พอจะเสียคุณไปแล้วเนี่ยหรือว่ารู้สึกตัวแล้วเนี่ยอาจจะช้าหรือเร็วก็ตามนะ สองดาบ อาจจะไม่ใช่คุณนั่นแหละอาจจะเป็นชาวราศีเมษนั่นแหละที่ต้องเป็นฝ่ายตัดสินใจว่าจะอยู่ไหมจะกลับไปหรือเปล่าจะไปต่อหรือเปล่าหรือพอแค่นี้ฉันไพ่ Two of Swords of Swords นะครับขอโทษครับพูดผิดนะ Two of Swords หรือไพ่สองดาบอันเนี้ยขอตอบเลยว่าอาจจะเหมือนกับคนคนหนึ่งที่ถ้าเกิดมันเกินหนึ่งปีหรือสองปีไปแล้วเนี่ยอย่ากลับไปเจ็บปวดเสียใจอีกเลยนะครับเปิดรับพลังงานดีเข้ามาดีกว่าอย่ากลับไปหาความเจ็บปวดหรือเสียใจเลยเพราะว่าในเมื่อเขาทำร้ายเราในเมื่อเขาไม่ไปต่อกับเราเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปแล้วเราอาจจะรู้ว่ามันไม่ดีก็อย่ากลับไปอีกปิดทุกอย่างนะครับปิดหัวใจปิดกั้นนะครับปล่อยวางทุกอย่างปล่อยวางรักนี้ไปนั่นเอง ฉันไพ่ไปต่อมาคือ Devil เข้ามาครับ เฮ้ยขอโทษครับ ไพ่ Oracle นะครับขอโทษทีไม่ใช่ Devil นะไพ่ Do not drink poison นะครับไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะตรงตัวเลยว่าแนะนำชาวราศีเมษในช่วงเดือนกรกฎาคมว่า Do not drink poison ในเมื่อคุณรู้ว่าอะไรมันไม่ดีเนี่ยก็อย่ากลับไปกินมันรู้ว่ามันเป็นยาพิษอ่ะก็อย่าจะไปดื่มมันเพราะดื่มไปเนี่ยเราก็ตายมันก็เหมือนความเจ็บปวดเสียใจนั่นแหละเราร้องไห้ไปเนี่ย รักให้ตายก็คงไม่ไหวอะนะครับมันเหมือนกับตายทั้งเป็นอย่างเงี้ยถ้ากลับไปแล้วต้องเจ็บปวดหรือกลับไปแล้วมันยังไม่ดีอีกเนี่ยก็อย่ากลับไปนะครับจงเหลือครึ่งชีวิตอะเห็นไหมครับเหลือตั้งครึ่งนึงเนี่ยที่เราไม่ต้องไปกินยาพิษอะนะครับเราโดนได้นะแต่อย่าดื่มมันนะอย่าไปทำร้ายตัวเองอย่าร้องไห้อย่าเสียใจอย่าอยู่อะไรที่มันเหมือนกับความรักที่เสียใจเจ็บปวดกลับไปก็ต้องเจ็บปวดเสียใจอีกแต่อยู่ความรักที่เหมือนกับเราอยู่แล้วมันมันมันต้องไม่ต้องมานั่งเจ็บปวดไม่ต้องมานั่งเสียใจไม่ต้องมาทำร้ายจิตใจกันนั่นแหละเพราะไพ่ใบนี้ขึ้นมาว่าถ้าคนที่เขารักเราจริงเนี่ยเขาจะกลับมาแก้ไขสิ่งที่มันดีต่อกันจะกลับมาทำให้ดีกว่าเดิมกับสิ่งเคยทำผิดพลาดเสียใจกันไปซึ่งผมทำนายไปแล้วว่ามันจะเป็นในเวลาเท่าไหร่นะครับเรทเท่าไหร่นั่นเองนะครับก็ขอบคุณชาวราศีเมษทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับผมและถ้าเกิดใครต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ